สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับพี่ผึ้งค่ะ ช่อง Funny DIY วันนี้พี่ผึ้งจะมาสอนทำสไลม์สีทองค่ะ ไม่เจอหน้ากันหลายวันเลยนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ฝนตกเลยมา เรามาทำสไลม์สีทองกันนะคะ อันนี้เป็นตัวที่พี่เพิ่งหัดทำไปตะกี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยใส่วิงเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะใส่สีทองน้อยไปนิดนึง แล้วก็ใช้ส่วนผสมที่เป็นกาวข้นนะคะ ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ แต่สูตรที่พี่ผึ้งจะมาสอนวันนี้จะใช้กาวใสค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีกาวใสนะคะ แล้วก็ผงสีทองค่ะ ตรงนี้จะเป็นผงฝุ่นนะคะ พี่ผึ้งซื้อที่ร้านขายเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทำงานฝีมือค่ะ หลอดนี้นะคะ ราคาประมาณ ยี่สิบบาทนะคะ มันจะเป็นผงแบบสีทองอย่างเงี้ยค่ะ ผงฝุ่นนะคะ แล้วก็ตัวที่จะทำเป็นน้ำยาสไลม์นะคะ ก็คือกลีเซอรีนบอแร็กซ์ค่ะ อันนี้พี่ผึ้งเอามาผสมน้ำเปล่านะคะ อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม นะคะ ใช้กลีเซอรีนบอแร็กซ์หนึ่งช้อน ผสมน้ำเปล่าสามช้อนนะคะ พอผสมเสร็จแล้วก็จะได้ใส่ลงมาในชามผสมต่างหากเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เทกาวใสค่ะ ใส่ใส่ลงในชามผสมเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ปริมาณที่น้องๆอยากจะได้นะคะ อันนี้พี่ผึ้งเทลงไปประมาณก้นชามเนาะ เท่านี้นะคะ จากนั้นก็เติมผงสีทองลงไปค่ะ อันนี้แล้วแต่ความวิ้งวังที่เราอยากจะได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันเป็นสีทองเยอะๆก็เติมลงไปเยอะๆนะคะ อันนี้พี่ผึ้งโรยไปประมาณเท่านี้นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ผงสีทองเวลาคนนะคะ มันจะแบบติดกันเป็นเกล็ดนิดนึงนะคะ เราก็จะต้องพยายามคนให้มันกระจายทั่วให้ส่วนผสมอะค่ะ ทั่วทั้งหมดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวพอคนเสร็จจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้คนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผงสีทองเข้ากันได้ดีกับกาวนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสีทองวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเทส่วนผสมของน้ำสไลม์ลงไปค่ะ ใส่ทีละช้อนนะคะ เดี๋ยวพี่ผึ้งลองใส่ที่หนึ่งช้อนก่อนนะคะ อันนี้เอามาผสมน้ำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใช้กลีเซอรีนบอแร็กซ์หนึ่งช้อนกับน้ำเปล่าสามช้อนนะคะ ได้เป็นน้ำยาสไลม์ออกมาแล้วก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ จากนั้นก็คนค่ะ สไลม์มันจะเริ่มจับตัวกันเหนียวมากขึ้นนะคะ พี่ผึ้งคิดว่าหนึ่งช้อนไม่พอนะคะ เดี๋ยวพี่จะเติมลงไปอีกช้อนหนึ่งเนาะ นี่ค่ะสไลม์มันก็จะเริ่มจับตัวกันเหนียวแบบนี้นะคะ คนไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมาเป็นสไลม์อ่าเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ ตอนนี้พี่ผึ้งคนได้ที่แล้วนะคะตะกี้พี่เติมน้ำยาสไลม์ลงไปอีกหนึ่งช้อนนะคะเป็นทั้งหมดสามช้อนนะคะแต่ว่าส่วนผสมค่อนข้างเหนียวไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะได้สีทองวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอามานวดด้วยมือนะ เสร็จแล้วนะคะนี่นะคะหลังจากที่เอามานวดด้วยมือนะคะเนื้อสไลม์ใช้ได้เลยนะคะเหนียวยืดเป็นสีทองนะคะ นี่ค่ะ ประกายสีทองจะชัดกว่าที่พี่ผึ้งทำทำทดลองทำตะกี้นะคะเทียบกันนะคะอันนี้ที่พี่ผึ้งทำด้วยกาวขุ่นนะคะผสมคิเรอิลงไปนิดหน่อยนะคะไอตัวนี้มันจะไม่ค่อยเห็นผงสีทองเท่าไหร่เนาะแต่ว่าไอตัวนี้มันจะเป็นประกายทองชัดเจนมากเลยอะค่ะ นี่นะคะ กล้องมันอาจจะเบลอไปนิดนึงนะแต่ว่าสวยมากเลยนี่ค่ะยืดให้ดูนะ นี่นะคะยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะคะชอบหรือไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกพี่ผึ้งหน่อยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามชมช่อง Funny DIY นะคะอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด Subscribe ให้พี่ผึ้งด้วยนะคะเพื่อพี่ผึ้งจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย